ฮือฮาบุ๋มปนัดดาเปิดประเด็นร้อน ยืมเงินแฟนเพื่อนจนทำเพื่อนเลิกกับแฟน เกิดกระแสถามกันสนั่นโซเชียลกันเลยนะคะ หลังบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีพิธีกรรายการตกมันบันเทิง เอ่ยประเด็นแรงกลางรายการว่า การยืมเงินแฟนของเพื่อน แล้วทำให้เพื่อนเลิกกับแฟน อันนี้น่ากลัวมาก ทันทีที่พูดจบเธอยังเขียนชื่อบุคคลหนึ่งลงบนกระดาษ พร้อมพูดสั้นๆว่า คนนี้น่าสงสารทำเอาผู้ชมทั้งในสตูดิโอและออนไลน์สงสัยกันหนักว่า เธอกำลังหมายถึงใครในวงการกันแน่ ต่อมาฝนสนันทฉัตรได้ถามต่อว่า ประเด็นที่มีข่าวลือว่า ส่งลูกเรียนต่อไม่ไหวเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ แต่บุ๋มก็เลือกเขียนคำอธิบายลงบนกระดาษให้ฝนดูเท่านั้น ไม่เผยต่อสาธารณะทำให้ความสงสัยเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะคะว่า บุคคลปริศนาที่ถูกพูดถึงคือใคร หรือมีที่มาที่ไปอย่างไรทำให้เกิดการคาดเดามากมายบนโลกออนไลน์ แต่ก็อาจเป็นเพียงการตีความกันไปเอง ต้องรอติดตามว่า บุ๋มปนัดดาจะมีการเปิดเผยเพิ่มเติมในรายการครั้งต่อไปหรือไม่